ไข้เลือดออก ภัยร้ายจากยุงลาย เดงกีไวรัส หรือโรคไข้เลือดออกที่พบในไทย เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี และมียุงลายเป็นพาหะของโรค พบได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งเชื้อไวรัสมี สี่ ชนิด ผู้ป่วยที่เคยป่วยแล้วสามารถติดเชื้อได้ ถ้าได้รับเชื้อต่างชนิดกัน หากอาการป่วยไม่ดีขึ้นภายใน สองถึงสาม วัน ควรปรึกษาแพทย์ โดยโรคไข้เลือดออกมักจะมีอาการ มีไข้ลอยสูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ มีอาการเลือดออก ถ่ายดำ อาเจียน มีจุดเลือดออกตามตัว ตับโต มักกดเจ็บบริเวณชายโครงข้างขวา ระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติ หรือมีภาวะช็อกช่วงไข้ลดจะกระสับกระส่าย มือเท้าเย็น ชีพจรเบาและเร็ว ความดันต่ำ บางรายอาจพบอาการรุนแรง เช่น ไตวาย เกล็ดเลือดต่ำ มีการรั่วของพลาสมา การรักษา โดยให้ยาลดไข้ คือ ยาพาราเซตามอล ห้ามใช้แอสไพริน ดื่มน้ำให้เพียงพอในรายที่ขาดน้ำ ให้ดื่มน้ำเกลือแร่บ่อยๆ ดูแลอาการอย่างใกล้ชิด ถ้าผู้ป่วยมีอาการดังนี้ในช่วงไข้ลด กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น คลื่นไส้ อาเจียน ใจสั่น หน้ามืด ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที การป้องกัน โดยการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดภาชนะที่มีน้ำขังในบริเวณบ้าน เช่น ยางรถยนต์ ถังขวดน้ำ อ่างน้ำ เป็นต้น ใช้สารเคมี เช่น ไซอะเบท และยาฆ่าลูกน้ำใส่ในบ่อน้ำ ใช้สารเคมีพ่นตามบ้าน และแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย รวมทั้งป้องกันร่างกายด้วยการใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใช้ยาทากันยุง ฉีดวัคซีนป้องกันไข้เลือดออก ฉีด สาม เข็ม หยุดไข้เลือดออก หยุดภัยใกล้ตัว